ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ โอ้โห ได้ก่อนถังซานอีกแล้วนะ
ใช่ คนนี้รุดรุดหน้าไปก่อนตลอดเลยอะ
เอานี่ถังซานนี่หว่า
นายพี่ถังซานเราเป็นไงบ้าง
อากาศรอบๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิแผดเผา พลังวิญญาณกำลังไหลออกจนหมด หรือว่านี่คืออานุภาพที่เกิดจากอาวุธเทพ
อะไรอ่ะ
เป็นเหมือนแฉกเลย
อืม
แฉกสามอัน
อืมโซ่ตรวน
โดนล่ามโซ่รวน
โอ้โห ลากอะไรมาวะน่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ได้ลาก
อ๋อ เขาจะออกจากโซ่ตรวน
ใช่เขาจะออกตรงนี้
เพื่อกลับดินแดนให้ได้ในเร็ววัน เพื่อต่อกรกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อืม โอ้ คืออาวุธนี่แหละ อันนั้นน่ะ
ใช่มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรสอนนั่นแหละสามแฉกอ่ะ
เออ ตีศูนย์
เพื่อคืนชีพเสียวอู
เออตีศูนย์
อืม เขาก็เลยต้องดึงออกมา <laughs> บาส ดูเขาแบบเปรียบเทียบการดึงเนี่ย ดึงยากมาก
เออเออ
โอ้โห
โหอักขระยันต์
เออ
โหคนนี้นิ่งมาก
อันนั้นก็ระดับ เก้าสิบ กว่าเหมือนกันเนาะ
ดีนะหลงยังช่วยหนุนพี่ได้ แต่ข้าทำอะไรไม่ได้เลย
อืมไม่เป็นไรพอเรากลับมาแล้วเราอาจจะเก่ง <laughs> กลับแบ่บมีสติมาอาจจะเก่งแล้วก็ช่วยถังซานได้ก็ได้
ใช อีกแล้วอ่ะมีอักขระอะไรอีกแล้วอ่ะ
อ๋อระวังอุกกาบาต
นั่นล่างน่ะ
โอ้อันนี้เหมือนแบบหม้อไฟเลยอะ
อืม
หมดหนทางแล้วเหรอ
เนี่ย
ไม่
สัญลักษณ์น่ะ
เออใช่
ข้าจะไม่ยอมแพ้แค่นี้นะ
เจ
อะไรเอ็อ
ด แสงเทพสมุทรเหรอ ชำระล้างเหรอ บ้า สัญลักษณ์อะไรสงสัยมากเลย เฮ้ยดึงขึ้นแล้ว
อุ้ย
ยิ่งนำแสงแห่งเทพสมุทรใส่เข้าไปมาก
อืม
คล้ายๆว่าน้ำหนักของตรีศูลเทพสมุทรก็ยิ่งเบาลงมากเท่านั้น
จะเบาขึ้น
เออ
เออเบาลงไม่ใช่เบาขึ้น
ในหกการทดสอบก่อนหน้าถังซานสะสมความสัมพันธ์ได้ถึงเจ็ดสิบจากร้อยแสงแห่งเทพสมุทรที่ทรงพลังตอนนี้ช่วยได้อย่างมาก
อ่า
โอ้ ได้แน่นอน
มีความสัมพันธ์กับเทพสมุทรไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
เออ หูยเกือบ อืม เหมือนตีศูนย์กันยังสู้อยู่อ่ะ
ใช่ใช่ยังกดไว้อยู่
ก็ยังไม่ยอมอ่ะ
ยังไม่ยอมรับ
พลังไหลออกเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่กลับดึงตรีศูลเทพสมุทรไม่ขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป
ข้าต้องตายแน่ๆเหรอ
โอ้ น่ากลัวมาก
อะไรอ่ะโกเลมเหรอ
อะไรนะ
โกเลม
คืออะไรอ่ะ
นี่แหละคือตัวหินหินนี่มันเป็นไฟน่ะ
ถังซาน ท่านเทพสมุทรอาจจะชื่นชมเจ้ามาก แต่ถ้าอยากได้รับการยอมรับที่แท้จริงสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เด็ดขาด
อุ้ยขึ้นมาแล้ว
เจ้ารู้หรือไม่
โอ้ ความแล้วความมุ่งมั่นเหรอ โอ้โหถังซานนี่ยากตลอด อืม
อ๋อ
อันนี้อย่างชิว
เออของนี้ได้แล้ว
อันนี้เหมือนกับสู้กับตัวเดียวเลยอย่างเดียวตลอดเลยนะ
เออ ห้องน้องจานอะมันเหมือนกับมันมีแบบอุปสรรคเยอะกว่าเนาะ
<chuckles> ใช่โอ้โห
เชียเล่นเสีย
อืม เชนเล่นเสีย
ผ่านการทดสอบที่เจ็ดแห่งทูตสวรรค์ได้รับการยอมรับจากดาบศักดิ์สิทธิ์
เซียนอะไรนะชื่ออะไรเชียนเล่นเสีย
ใช่
มอบรางวัลวงแหวนวิญญาณเทพประธานหนึ่งวง
จำชื่อไม่ค่อยได้เลย เรียกยาก
วงแหวนเทพทานหนึ่งวง
เชียนรุ่นเสีย
เอาถ้าถังซานได้ก็ได้อีกเหรอวงแหวนอ่ะเทพทานระดับถังซานเป็นแสนปะ
วงแหวนเทพประธานที่ทูตสวรรค์ประทานให้ทำให้พลังวิญญาณของข้าเพิ่มขึ้นถึงระดับ เก้าสิบสอง
เซียวเสีย
โว
ยิน้ดีด้วยที่สำเร็จการทดสอบที่เจ็ด
เก้าสิบสอง
ได้เป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่แท้จริง
ท่านปู่วางใจได้การทดสอบหลังจากนี้ข้าจะทำให้สำเร็จเช่นกันไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ที่แห่งนี้ช่วยเพิ่มผลการฝึกฝนของเจ้าได้รอบด้าน งั้นเจ้าก็ฝึกฝนอยู่ที่นี่ต่อ รอคอยการทดสอบที่แปดมาเยือนเถอะ
คนนี้เสร็จแล้วไปหาทางซาน
อืมขนนกสีดำ
เจ้ายังไม่รู้จักตัวเองดีพอ ภายในใจของเจ้ามีความปรารถนาที่แท้จริงอย่างหนึ่งฝังลึกอยู่
อ่า แก้แค้นเหรอ
อ๋อคุณปู่แบบสายหน้าเลยอะ
อืมเหมือนกับเขายังละไม่ได้นี่ปะ
ใช่
ต้องให้น้องแบบละทิ้งจุดนี้ไปได้น่าจะเก่งขึ้นกว่าเดิม
อ่า แล้วก็ไปอยู่กับถังซานซะนะ
เออแล้วก็
อยู่ทีมถังซานซะนะ
ช่วยกันโจมตีปีปิตงที่พยายามแบบยุให้เขาตีกัน เออ
เรารอ connection คนนี้เลย พูดทั้งเนี่ย ไปไปดีลกันไป
เออ แต่เขาก็เป็นแม่ลูกกันนะ
ใครแม่ลูก
อืม
หมายถึงใคร
ปีปีตวงกะเนี่ย
เอ้า เขาก็อาจจะมีเรื่องที่แบบบาดหมางกันไม่รู้
<chuckles> เออวะ เลือดข้นกว่าน้ำนะ อา เสี่ยวอู่มาป้องกันไว้
เสี่ยวอู
เอา
อย่าสิ้นเปลืองจิตวิญญาณของเจ้า
เออ ใช้จิตวิญญาณ
พี่จิตวิญญาณของข้ารวมเป็นหนึ่งกับท่านนานแล้ว อีกอย่าง ท่านอยู่ในอันตรายข้านิ่งดูดายไม่ได้เด็ดขาด
เสี่ยวอูรอข้าอีกนิดนะข้าต้องคิดหาวิธีได้แน่เชื่อใจข้า
โอ้โฮ แรงกดดัน
การทดสอบของเทพสมุทรที่ผ่านมาไม่อาจใช้พลังอย่างบ้าบิ่นเพื่อเอาชนะได้การทดสอบที่เจ็ดนี้ก็ไม่มีทางเป็นการทดสอบพลังอย่างเดียวแน่ ไม่เพียงต้องดึงตรีศูลเทพสมุทรนี้ออกมา แต่ต้องได้รับการยอมรับด้วยได้รับการยอมรับจากตรีศูลเทพสมุทร
อืม
นี่ต่างหากคือประเด็นสำคัญ ในฐานะที่มันคืออาวุธ ที่ปกครองทั่วผืนสมุทรเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าอยากได้รับการยอมรับจำเป็นต้องเข้าใจเจตจำนงพลังแห่งมหาสมุทรเดิมทีก็เย็นชาและน่าหวาดกลัวเดาทางได้ยากอย่างยิ่ง
น้องพ่อ
เมื่ออยู่ในมือของเขากลับเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนและยิ่ง
อ้าว แม่กำลังจะเกิด
เอาเหรอ
ใหญ่
ใช
พลั่งของเทพสมุทร
เธอเห็นเหรอ
คงอยู่เพื่อปกป้อง
อืม
รู้ได้ไงอ่ะ
มันเป็นรูปร่างผู้หญิงแล้วอะ แม่อะ เป็นย่าน่ะ ทำเป็นเหมือนคนแล้วอะ
เนาะ
อืม
ต่อไปนี้แม่เกิดพอดีปะ
ถัง
<chuckles>
เนี่ย
ซาน
อืม
ในที่สุดเจ้าก็เข้าใจเจตจำนงแล้ว
อ่าเขาเจเจตจำนง
เออ อะไรอะ
เทป
อ๋อ ตึ้ม
สมุดครอบเอกภพจะผสานเข้ากับตรีศูลเทพสมุทรแล้ว
อ๋อ สมุดเข้าเอกภพที่น้องเอกภพที่น้องมี
ใช่
ตรีศูลเทพสมุทร ขึ้นมาซะ
เออ
โอ
เย้็ด
โอ้โห
ของแท้
ยิ่งใหญ่อลังการ เอาสิ
วู้
เธอได้ฉันก็ได้
แสงสีฟ้า โอ๊ย แสงขึ้นทุกเสาเลยเหรอ
เออ เจ็ดเสาอะ
อ๋ อ ฟ้าเป็น เจ็ดสีเลยนะ
แปดเสา
เสี่ยวซาน ใช่นั่นคือเสี่ยวซาน
เหรอเป็นรูป
เรียกเขาว่าเทพ
นี่ก็คือพลังแห่งความศรัทธา
เป็นรูปเสี่ยวซานแล้วเหรอ?
เจ๊ทุกคนแบบคุกเข่าให้
แสงเทวาแห่งตรีศูลปรากฏบนโลกอีกครั้งปลุกความเลื่อมใสที่มีต่อท่านเทพสมุทรทุกสรรพสิ่งให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง
อ่า
อืม เย้ เสี่ยวไป
โอ
เออเป็นถังซานเลย้ว่ะเนาะเป็นแบบทรงผมถังซานเลยอะ
เออ แล้วเมื่อกี้มีอันนั้นด้วยอ่ะพวกย่าเงิน
ของแท้ว่ะ
สมุดครอบเอกภพเกี่ยวข้องกับเทพสมุทรยังไงกันแน่
คลาม
ทุกอย่างที่พวกเราไปเชิญบนเกาะเทพสมุทรล้วนเกิดขึ้นจากมันงั้นเหรอ
เออ ฮะ
เจ้าทำได้ดีมาก ดีกว่าข้าเมื่อครานั้นอีก
เจ นี่ไง
การทดสอบและฝึกฝนจิตวิญญาณนี้มาจากประสบการณ์ของท่านเหรอ
เฮ้ย มันผ่านมาแล้ว ข้าในตอนนี้เป็นเพียงเศษซากวิญญาณเท่านั้นหนทางในอนาคต
อืม
เจ้าต้องเผชิญด้วยตนเอง กลายเป็นเทพ เป็นแค่การเริ่มต้น ภายภาคหน้าเจ้ายังต้องเผชิญกับการเลือกที่โหดร้ายยิ่งกว่า ไม่ เจ้าโชคดีกว่าข้า
อืม ข้ามาคนเดียวข้าไม่มีคนมาด้วยไง
หวังว่าอนาคตเจ้าจะเดินไปได้ไกลยิ่งกว่า
ใช่ปะ อืม
มีคนเคียงข้างอะไรประมาณนี้ปะ
ใช่ มีคนเคียงข้างอยู่ด้วยตลอดอะช่วยคอยช่วยอะในยามลำบาก
ทำไมของเรามันไม่อลังการของเขาอ่ะ
<laughs> อันนั้นโคตรอลังแบบสุดๆอะ แล้วถังซานชอบได้อะไรที่เป็นหอกเนาะ
ถังซาน ผ่านการทดสอบที่เจ็ดของเทพสมุทร
อันนั้นเก้าสิบสองอันนี้เท่าไหร่
ความสัมพันธ์ใกล้ชิดเพิ่มขึ้นสิบห้าจากร้อย ได้รับการยอมรับจากตรีศูนย์เทพสมุทรมีอำนาจใช้ตรีศูนย์เทพสมุทร ผลรวมความสัมพันธ์ใกล้ชิดแปดสิบห้าจากร้อยเสียวอู่ เคียงข้างผ่านการทดสอบที่เจ็ดของเทพสมุทรรางวัลทบขึ้นอีก
โอ้โห
แปดสิบห้าจากร้อยความสัมพันธ์แล้วไม่ได้อะไรเพิ่มเหรอ
เนาะตัวนี้
อ้าวจบที่ตัวนี้ลืมตาปุ๊บ